สวัสดีค่ะ มีรถ eco car สภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ สี่พัน กว่าบาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถมือแรกเลยนะคะ แม็กลายสวยค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะเป็นตัว V นะคะ ไมล์แปดหมื่นแท้นะคะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ภายในสะอาดมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ รายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ eco car นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ผ่อนสบายๆแนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ รถมือแรกสภาพป้ายแดงไมล์แปดหมื่นค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รถสีขาวภายในสีดำนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นตัว V ด้วยนะคะ มีแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ สภาพดีค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยค่ะ ผ่อนสบายๆ เหมือนผ่อนมอไซค์นะคะ สี่พัน กว่าบาทเองค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง V เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ